คันคายฟิล์มภูมิใจเสนอ เป๋บอด ใบ้ ตอน ผีโพง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธแมท <laughs> ก่อนที่จะเข้าไปรับชมอ่าเบื้องหลังนะครับ เราจะมาดูช็อตนี้กันก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่มาดู location ต้นฮักมาซาก็เลยโดนนะครับ โดนทีมงานอำนะครับ แต่ต้นฮักยังรู้อยู่แล้วว่าประวัติบ้านหลังนี้กับที่ตรงข้ามนี้คืออะไรนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง <laughs>
ทางกู ประมาณนี้ อ่ะพี่ เอสานั่งลงย่อๆนะ
อันนี้ต้นฮักตกใจจริงๆนะครับ
บอกเห็นเลยพี่นะ
ปกติเจอไปหนึ่งดอกเต็มๆเถียงนาเถียงนี้นะครับ มีเจ้าของเถียงนาที่แกอยู่ ประจำนะครับ แต่ว่าแกเสียชีวิตบนเถียงนาที่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ป่าตรงข้ามเนี่ยครับ ตรงข้างๆที่ขี่มอไซค์มานี่เป็นป่าทรายเลยนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยบรรยากาศแบบโคตรวังเวงครับ แบบสุดๆนะครับ หลังจากวันที่ไปดูโลนะครับ ก็ได้มีทีมงานไข่สามสี่คนกับบ่รู้ว่าเกี่ยวกับการไปเบิ่งสถานที่หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นน้ำอากาศเนาะ สำหรับตัวละครที่ประธานห้างเราวางมานะครับ ก็จะมีเป๋บอดใบนะครับ <laughs> เป๋นี่ก็คือเดี๋ยวครับ เป๋เป๋บ่พอต้องมือหยิกความ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาบ่ได้ล้อเลียนนะครับเขาเอามาทำเป็นละครนะครับ ไม่ได้ล้อเลียนไม่ได้อะไรนะครับ
กูก็ว่าอยู่ทับเต็มเลย
ส่วนบอดนี่ก็จะนักเลงมากๆนะครับ มองบ่เห็นผู้ใดแต่ว่าที่ตีอย่างเดียวปากดีเก่งครับ <laughs> ส่วนใบนี่ว่าบ่ได้แต่ก็สิว่าบ่หยุดครับโอ้ยเมื่อสามคนมารวมกันมันก็บันเทิงแหละครับพี่น้อง
ว่าได้สูงสูงไป
ฮะ ดูมา
สูง มีรถเที่ยวได้เส้นนี่หัน
โอ้ยยานยานที่นั่นเลย
เอ๊ะเออ ดูไหมมีแต่เราได้เที่ยวอยู่นี่นะ
เอาเลยเหรอ
ทางนี้ทางนี้นี่
เห็นดูกูเห็นดู
ตาบอดก็ยอมรับเนี่ยว่าตาบอดนะ
เฮ้ยบอดตัวนี้มึงเอายัง
คนที่เห็นผีก็ช่วงนี้แหละช่วงพบค่ำเขาเอื้นช่วงผีจากเข้าออกประตูมิติมาทางที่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 เปิด
ไอ้หยัง ผีเปล่า
มันเป็นจังไดเลยผีเนี่ย
เอาสากไปบ้านล้ำหมดเลย
สำหรับเบื้องหลัง ep.1 นะครับพี่น้องโลนี้ location นี้นะครับ จากนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากติดตาม ep สอง อีกหนึ่งโลเราไปครับผมหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ